การเรียนออนไลน์ระดับชั้นอนุบาล 2 แบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์ แบบฝึกหัด หนังสือทักษะคณิตศาสตร์ หน้า 33 ให้เด็กๆสังเกตภาพ แล้วเติมเครื่องหมายเท่ากับ มากกว่า หรือน้อยกว่า ในวงกลม เพื่อแสดงการเปรียบเทียบจำนวนให้ถูกต้อง หนังสือทักษะคณิตศาสตร์ หน้า 33 ให้เด็กๆเปรียบเทียบจำนวนให้ถูกต้อง โดยยึดจำนวนด้านซ้ายมือเป็นหลัก เรามาทำไปพร้อมๆกันทีละข้อนะคะ ข้อที่ 1 8 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 7 กันคะ ใช่แล้วค่ะ 8 มีจำนวนมากกว่า 7 ให้เด็กๆใช้ดินสอเขียนเครื่องหมายมากกว่าลงในวงกลม ข้อที่ 2 1 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 9 คะ ถูกต้องค่ะ 1 มีจำนวนน้อยกว่า 9 เด็กๆเขียนเครื่องหมายน้อยกว่าลงในวงกลมได้เลยค่ะ ข้อที่ 3 5 มีจำนวนน้อยกว่า มากกว่า หรือเท่ากับ 6 คะ ใช่แล้วค่ะ 5 มีจำนวนน้อยกว่า 6 เด็กๆเขียนเครื่องหมายน้อยกว่าลงในวงกลม ข้อที่ 4 4 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 1 คะ ใช่ค่ะ 4 มีจำนวนมากกว่า 1 ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายมากกว่าลงในวงกลม ข้อที่ 5 3 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 2 คะ ใช่ค่ะ 3 มีจำนวนมากกว่า 2 เด็กๆเขียนเครื่องหมายมากกว่าลงในวงกลมค่ะ ข้อที่ 6 2 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 7 คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ 2 มีจำนวนน้อยกว่า 7 เด็กๆเขียนเครื่องหมายน้อยกว่าลงในวงกลมได้เลยค่ะ ข้อที่ 7 6 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 8 คะ ใช่ค่ะ 6 มีจำนวนน้อยกว่า 8 เด็กๆ คะ เขียนเครื่องหมายน้อยกว่าลงในวงกลม ข้อที่ 8 2 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 9 คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ 2 มีจำนวนน้อยกว่า 9 เด็กๆ เขียนเครื่องหมายน้อยกว่าลงในวงกลม ข้อที่ 9 8 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 4 คะ ถูกต้องค่ะ 8 มีจำนวนมากกว่า 4 เด็กๆ คะ เขียนเครื่องหมายมากกว่าลงในวงกลมได้เลยค่ะ และข้อสุดท้าย ข้อที่ 10 7 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 6 คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ 7 มีจำนวนมากกว่า 6 เด็กๆ เขียนเครื่องหมายมากกว่าลงในวงกลมได้เลยค่ะ แบบฝึกหัด หนังสือทักษะคณิตศาสตร์ หน้า 34 ให้เด็กๆสังเกตภาพ แล้วเติมเครื่องหมายเท่ากับ มากกว่า หรือน้อยกว่า ในวงกลม เพื่อแสดงการเปรียบเทียบจำนวนให้ถูกต้อง หนังสือทักษะคณิตศาสตร์ หน้า 34 ให้เด็กๆเปรียบเทียบจำนวนให้ถูกต้อง โดยยึดจำนวนด้านซ้ายมือเป็นหลัก เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันทีละข้อเลยนะคะเด็กๆ ข้อที่ 1 4 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 4 คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ 4 มีจำนวนเท่ากับ 4 เด็กๆ ใช้ดินสอเขียนเครื่องหมายเท่ากับลงในวงกลม ข้อที่ 2 7 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 3 คะ ถูกต้องค่ะ 7 มีจำนวนมากกว่า 3 เด็กๆ เขียนเครื่องหมายมากกว่าลงในวงกลมได้เลยค่ะ ข้อที่ 3 9 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 4 คะ ใช่แล้วค่ะ 9 มีจำนวนมากกว่า 4 เด็กๆ คะ เขียนเครื่องหมายมากกว่าลงในวงกลมได้เลยค่ะ ข้อที่ 4 2 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 7 คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ 2 มีจำนวนน้อยกว่า 7 เด็กๆ เขียนเครื่องหมายน้อยกว่าลงในวงกลม ข้อที่ 5 5 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 8 กันคะ ใช่ค่ะ 5 มีจำนวนน้อยกว่า 8 เด็กๆ เขียนเครื่องหมาย น้อยกว่า ลงในวงกลม ข้อที่ 6 7 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 5 คะ ถูกต้องค่ะ 7 มีจำนวนมากกว่า 5 เด็กๆ คะ เขียนเครื่องหมายมากกว่า ลงในวงกลมได้เลยค่ะ ข้อที่ 7 6 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 8 กันคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ 6 มีจำนวนน้อยกว่า 8 เด็กๆ เขียนเครื่องหมายน้อยกว่า ลงในวงกลม ข้อที่ 8 2 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 5 กันคะ ใช่ค่ะ 2 มีจำนวนน้อยกว่า 5 เด็กๆ เขียนเครื่องหมายลงในวงกลมเลยค่ะ ข้อที่ 9 5 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 9 คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ 5 มีจำนวนน้อยกว่า 9 เด็กๆ เขียนเครื่องหมายน้อยกว่า ลงในวงกลมเลยค่ะ และข้อสุดท้าย ข้อที่ 10 แล้วนะคะเด็กๆ 8 มีจำนวนมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 3 คะ ถูกต้องค่ะ 8 มีจำนวนมากกว่า 3 เด็กๆ ใช้ดินสอเขียนเครื่องหมายมากกว่า ลงในวงกลม แบบฝึกหัด หนังสือทักษะคณิตศาสตร์ หน้า 35 ให้เด็กๆสังเกตภาพ แล้วเขียนตัวเลขที่มีค่ามากกว่าตัวเลขที่กำหนดให้อยู่ 1 ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง หนังสือทักษะคณิตศาสตร์ หน้า 35 ให้เด็กๆสังเกตภาพ แล้วเขียนตัวเลขที่มีค่ามากกว่าตัวเลขที่กำหนดให้อยู่ 1 ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ตัวเลขที่กำหนดให้คือเลข 1 ช่องสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือ เด็กๆต้องเติมตัวเลขอะไรที่มีค่ามากกว่า 1 อยู่จำนวน 1 คะ ถูกต้องค่ะ ต้องเติมเลข2ลงไป เด็กๆ เขียนเลข2ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือ จะเปรียบเทียบได้ว่า 2 มากกว่า 1 เสร็จแล้วนะคะ เราย้ายไปดูข้อที่2กันเลย ข้อที่2 ตัวเลขที่กำหนดให้ คือเลข2 ช่องสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือ เด็กๆ จะต้องเติมตัวเลขอะไรที่มีค่ามากกว่า 2 อยู่จำนวน1คะ ใช่แล้วค่ะ เลข3นั่นเอง เด็กๆ เติมเลข3ลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือ จะเปรียบเทียบได้ว่า 3 มากกว่า 2 ข้อต่อมา ข้อที่3 ตัวเลขที่กำหนดให้คือเลข3 ในช่องสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือ เด็กๆ จะต้องเติมตัวเลขอะไรที่มีค่ามากกว่า 3 อยู่จำนวน1คะ ใช่แล้วค่ะ ต้องเติมเลข4ลงไป เด็กๆ เขียนเลข4ลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือ จะเปรียบเทียบได้ว่า 4 มากกว่า 3 เสร็จกันหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วเด็กๆ ย้ายไปดูข้อที่ 4 กันได้เลยค่ะ ข้อที่ 4 ตัวเลขที่กำหนดให้คือเลข 4 ในช่องสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือ เด็กๆ จะต้องเติมตัวเลขอะไรคะ ที่มีค่ามากกว่า 4 อยู่จำนวน1 ถูกต้องค่ะ ต้องเติมเลข 5 ลงไปนั่นเอง เด็กๆ เขียนเลข 5 ลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือ จะเปรียบเทียบได้ว่า 5 มากกว่า 4 ข้อสุดท้าย ข้อที่ 5 ตัวเลขที่กำหนดให้คือเลข 5 ในช่องสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือ เด็กๆ จะต้องเติมตัวเลขอะไรที่มีค่ามากกว่า 5 อยู่จำนวน1คะ ใช่แล้วค่ะ ต้องเติมเลข 6 ลงไป เด็กๆ เขียนเลข 6 ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือ เปรียบเทียบได้ว่า 6 มากกว่า 5 นั่นเองทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว เด็กๆ อย่าลืมกลับมาทบทวนบทเรียนกันบ่อยๆ จะได้เก่งๆ นะคะ